เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดิน อันสดใส
ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้
เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทย
รายการคนกับป่ากับช่องวสันต์ดาวเทียมครับได้มาอยู่ที่สวนพร้อมเพย์
เพื่อฟ้าดิน
บ้านโคกมะเขือตำบลใจดีอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ของคนไทย
วันนี้คณะครูและนักเรียนนะครับได้มาขอเยี่ยมชม สวนพร้อมเพย์หรือสวนพี่มหาการนะครับก็มาดูกันเรื่อง การปลูกต้นไม้การอยู่กับต้นไม้ให้ได้พาเด็กๆมาเที่ยวมาชมให้ มีจิตสำนึกตั้งแต่เด็กๆเพื่อจะได้
ดูทางด้วยดูทางด้วยดูทางด้วยค่ะดูทางด้วย
สร้าง สรรค์สร้างนิสัยสร้างอะไรให้เด็กๆชอบต้นไม้ชอบปลูกชอบอยู่แลอยู่กับต้นไม้ให้ได้นะครับผม
ท่อนมนุษย์ก็ไปทำไมนะมนุษย์ มนุษย์ก็ไปไม่ได้นะมนุษย์
อุโมงค์ต้นไม้เราเย็นเรามีทุกชนิด อุโมงค์ต้นนี้ก็2 ปีเรา มีต้นไม้แทบทุกชนิดนะครับ เพื่อมันอยู่ร่วมกัน
อันนี้ต้นยังไงต้นมะค่า
เอาทุกคนฟังนิดๆก่อนว่าการปลูกต้นไม้ต้องมีประโยชน์ยังไงสูงกลางต่ำเตี้ยเลี่ยดินเนาะปลูกต้นไม้
ตัวนี้จะเป็น เป็นพยุง ครับตัวนี้ พยุงหมดแล้วมาค่าอยู่ฝั่งนู้น
สูงคือต้นอะไรลูก ต้นสูงพยุง ทุเรียนระดับกลางลูก
หาทางเป็นทุเรียนทุกต้นเลย
ยางนาและนี่ก็คือมะฮอกกานี มะฮอกกานี นะครับเห็นไหมสูงแล้วอันนี้ที่อยู่ข้างหลังก็แคนา
นี่ แคนา
นะแคนาตอนนี้ข้างหลังที่ข้างหลังอาจารย์เด็กอยู่ตรงนั้นคนมาขอซื้อ 5,000 แล้วไม่ขายมันออกดอกแล้ว
ต้นอวบกับเพื่อนนั่นแหละครับตัวนั้นแหละ
แคนา
แค่นามันออกดอกได้กินดอกแล้ว
ดอกขาว ก็ไปดับบ้านเพราะปัจจุบันต้นไม้มันจะอยู่กับปั๊มน้ำมันหมดใช่ไหม
ครับ ต้นนี้แหละ นี่แหละก็เรียกแค่นา
ลูกหลานเราไม่นี้แล้วอยู่ปั๊มน้ำมันหมด
มันมีดอก
ใช่
อันนี้ก็ใช่ครับตัวนี้ก็ใช่
ดอกขาว
ดอกเหมือนดอกเหมือนอะโหลเหมือนอะโหลเหมือนใน
เขาเอาดอกไปกินบ่ได้ไปไหน
ครับลวก
ดอกไปทำซุปอร่อยมากครับ และเป็นยาสมุนไพรของเรื่องขับลมขับอะไรในนี้แล้วด้วย นะครับแม้ข้างล่างนี้เขาก็บอกว่าอะไรสูงกลางต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะมะกอกตำส้มตำก็มีนะเห็นไหมเนี่ยมะกอกตำส้มตำแล้วก็มี
พี่การ
กาแฟก็มีกระชายดำแล้วก็มีกิโลละ200นะกระชายดำนี่กระชายธรรมดามันเทียนแล้วก็มีผักบักซุปมูบแล้วก็มี ก็เห็นไหมเรามีหมด ปร
ผักเปราะผักเปราะ
รู้จัก
ระวังอย่าเดินไปเหยียบบาตูมูบเด้อ มีทุกอย่างสะเดาก็มี
ผักปลา
ปลา
เขมรเรียกว่าปลา
ผักเพราะ
ปลา
เลียวบ่ฮู้ดอก
แล้วเรียกตูมูบ
อ๋อตูมูฟ
ครับ
ลาวเอิ้นตูมูฟ
น้ำกำลังขึ้นกำลังมากำลังมาน้ำ
ครับทั้งคณะครูแล้วก็นักเรียนก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับต้นไม้นะครับที่ พี่มหาการได้พูดคุยให้ฟังและแนะนำและต้นแต่ละชนิดเด็กๆก็สนุกสนานนะครับนี่เป็นการฝึกนิสัยให้เด็กชอบต้นไม้ตั้งแต่เด็กครับผม
ไหนอ๋อถังน้ำที่เก็บมาจากโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนเขาทิ้งกันเลยไปเก็บมาปะเอา มาปะผูกเอาก็เลยใช้ได้อยู่ นี่ปอสูญพันธุ์แล้วเนาะแถวบ้านเรา ไว้ต้มแกงเราก็ได้ ลอก ต้มแกงเราก็ได้
ปอ
ใช่ครับปอแก้วเราแล้วนี่ก็กาแฟ
แก้วปอแก้ว
อันนี้ตะพีเขาควาย ใช่ครับอันนี้ตะเคียน ทุกคนกลัวตะเคียน ไม่ต้องกลัวนะต้อง100
ขอเลขขอเลข
ปีนะมันถึงจะขึ้นตะเคียน เคียน นะ
แล้วอันนั้นนางอะไรนั่งอยู่ตรงนั้นตัวใหญ่ๆนะ นางนุช
ไม่รู้พันธุ์อะไรไม่รู้เขาให้บริจาคมาก็ปลูก
อะไร
ทุเรียน
ทุเรียนบ่เป็นก้านยาวกับหมอนทอง
ว้าว
ก้านยาวกับหมอนทองเขาบอกว่าอยู่
มีสองอย่างนี่สะเดาใครกินสะเดาบ้างน้ำพริกใครพากินไหม นี่ตะพีเขาควายอันนั้นไม้แดงไม้แดง ไม้แดงนี่ผลของมะม่วงอินเดีย ที่ออกดอกลูกแล้วร่วง มะม่วงอินเดีย เขารับซื้อถ้า ไปต้มนึ่งขายก็ประมาณ10 ลูก20 บาท
ดูการที่
อินเดียวไม่ถึง10 ลูกด้วยวันนั้นไปในอำเภอหมดไปจังหวัดเขาเหมาเลย เห็นไหมครับน่าเล่นไหมอุโมงค์ต้นไม้เรา ใช่
มามุอินเดียสรรพคุณน่าจะดี
มาม่วงอินเดียนะครับสรรพคุณคือมันมีโปรตีนสูง เรื่องของโปรตีน
เห็นหรือเปล่านั่น
เหรอนั่นเหตุนะ
ไปดูไปดูไปดู
ไหนกินนะ
แค่กลิ่นมันจะต่างกันกับกะเพราที่ขายมันหอมไปอันนี้ ต่างกันเยอะ
สูง นี่ไง
เยอะแยะในโคกนี่แหละ
อันนี้เหรอแล้วทำไมถึงเด็ดอย่างนี้ล่ะแล้วก็
<laughs>
มันเหมือนอันบ้านอยู่นะนี่
นั่นเยอะแยะนะมันเผานี่ไงในโคกนี่แหละ
มีเอาต้นมันได้ไหมคะ
ได้เดี๋ยวเสียมาขุดขายตามตลาดเนี่ยประมาณ20-30 บาทเลยนะ แล้วเปลือกมันไอ้ที่ท่อนไม้นั่นน่ะเปลือกเนี่ยยางเยาวราชเนี่ยเขารับซื้อกิโลละ200นะครับ เป็นแก่นดีมากและโตไว วันนี้ทน ไอ้ก่อน เราเห็นอาหารชั้นสูงไหมสูงกลางต่ำเตี้ยเลียดิน มดแดงไง มดแดงที่สถานีรถไฟตอนนี้กิโลละ800นะ
โอ้ย
ที่สถานีรถไฟคัดเอาเฉพาะแต่ไข่ใหญ่นะกิโลละ800
แพงกว่าเห็ดเผาะเราใช่ไหม
ใช่ครับ
เห็ดเผาะกิโลละ50
ใช่ มาเราจะปลูกผสมอะไรกันหมดนี่ก็เป็นอะไรนะเรือนพ่อชำเก่าโดนโนรูก็เลยปล่อยไปก่อน เป็นไอมีต้นที่เราหายากไม่จะเป็นที่อนุรักษ์ไว้จะเป็นต้นอะไรนะมหาดมันก็เริ่มหายากนะเห็นในปั๊มและไอ้ต้นอะไรนะไอเนี่ยสาเขมรเรียกเทียนเหมือนสาเทียมลืมแล้วต้นอะไรนะหลาน
อะไร
เทียนเหมือนเหรอ เนี่ยโค้งๆเนี่ย
อ๋อ มันเรียกคนละภาษา
คนละภาษาไม่สาเขมรเรียกเทียนเหมือน
มันบางทีเคยเรียกผักกระเดิด ผัก กระเดิดผักอะไรนี่แหละ
ผักกระเดิดเนี่ยที่กินกับลาบ
ผักป้ากระเดิดผักป้ากระดีอะไรนี่แหละ
กินกับลาบ
ครับหลังจากนั้นก็จะสอนวิธีการปลูกการดูแลของต้นไม้ด้วยนะครับ
ไม่จำเป็นต้องปลูก สลับแบบนี้นะครับห่างๆกันก็ได้ ของอีกชนิดหนึ่งประมาณเพราะว่าเวลาใบมันปลิวไปได้
เอาไปแล้วต้องกินเลย
เพราะมันย่อยสลายมามันมีธาตุจุลินทรีย์
กัดนะกัดนะ
มันจะไม่กิน ลูกมันเอง
ไปเนินไป
มันกินอยู่แต่มันกินน้อย
หวาน
อย่างต้นอะไรนะบัก มหาดนั่นก็ต่อไปก็ไม่มีที่แถวบ้านเราแล้วเนาะ จะมีแต่อยู่ในตามปั๊มน้ำมัน ใช่
เอาไปแล้วต้องกินเลย
มหาดไม่ว่าจะเป็นไอ้นั่น ไอ้กระโดนน้ำกระโดนอะไรต่อไปอยู่ในปั๊มน้ำมันหมด
เอาอยากกินออก
วันนั้นพระท่านบอกว่าต้องการผลไม้กินได้
มันเผ็ดได้จะไปกินทำไม
ไปปลูกที่พระวัดให้หน่อยผมก็เลยเอามะข้าวโมงมะข้าวแต้ไปปลูก มันกินได้เหมือนกันก็กองหนึ่งกรัม
โอเคจะกินยังไงอ่ะ
กินบ่
แล้วก็กองกรัม
ครูแต่ว่าหนูเอาเลยไปจักโบกไหนแต่ว่าหนูไหนจักแต่โบกไหนกับป้า
มันกินได้ไงกินได้เหมือนกัน
ฟันไม่มีแล้วตอนนั้น
ของตลาดแล้วเก็บกินเองเราไม่ซื้อ นะอยู่ด้วยกันได้หมดไม่ว่าจะเป็นแก้วมังกรเราก็มาปลูกได้มันขึ้นคู่กันไป ยิงมดแดงใช่ไหมรังหนึ่งก็ครึ่งกิโลแล้วกิโลละ แถวบ้านเรา400นะไปสถานีรถไฟคัดเอาไข่นะ800นะ
ใช่ใช่อยู่
ที่ศรีสะเกษนะ
เอาใครจะถามอะไรไหม
มีใครจะถามอะไรไหมครับแล้วลูกจะถามอีกไหมหนูเห็นอะไรไหมเห็นอะไร
ถ้า ไม่ถามเดี๋ยวผมจะถามเด้อ
เห็นอะไรไหม
<laughs>
เดี๋ยวพี่เขาจะถามนะหนูเห็นอะไรไหมสวนนี้เห็นอะไรครับ
เออเอามา
เย็นไหม
เอาทุกสีแล้วจะไปรีวิว
เย็น
จากสวนอะไรนะเขาเรียกว่าสวนอะไรครับ
เด็กเล่น
นี่มาสวนพร้อมเพย์ครับ
นอนได้
ฮะ
สวนพร้อมเพย์
ได้เพราะเรามี
สวนพร้อมเพย์
พร้อมโอนนะ
ต้นไม้
อ๋อสวนพร้อมเพย์เนาะ
<laughs> ครับ
เรามีตะไคร้หอมได้แล้วเก็บตะไคร้หอมมาหอม
สวนพร้อมเพย์บ้านโคก
โคมะเขือ
มะเขือ
คือหลักการปลูกต้นไม้นะครับผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งต้องปลูกแบบวิศวกะ
เอา
กินได้ไหมเอามานั่งนี่
คือ ผมไม่เลี้ยงอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า ไปไหนแล้วไม่ได้ดูแลเขา เลี้ยงอะไรที่เราไม่ต้องดูแลคือปลา อยากกินแล้วก็ได้กิน ห่านมันหากินยากมันเองได้
เห็นเลย
ไม่กินพริกนี่ห่าน
เนี่ยไม่ดู ทำแบบนี้ เอามึง
ความรักเลยยังไม่
สนุกมากเลย
ไม่เห็นสนุกตรงไหน
ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้างได้ความสนุก สนุกได้มาเที่ยว
ได้มาเที่ยวนิดนึง
เขาเรียกเที่ยวอะไรนี่เที่ยวป่าหรือเที่ยวอะไร
ตัวเองไม่สนใจไงก็ตัวเองก็จะไม่สนุกไงต่อไปภูวดลก็อยู่ห้องคนเดียว
อันนี้เพิ่งขุดมา
ใช่ไหม
ไม่อันนี้บอลยักษ์อยู่ข้างนอก เดินมาเลยลูก
เอาเลี้ยงแถวครับเดี๋ยวตกสะพาน
โอ้อันนี้คืออะไร
ต้นอะไรครับ อันนี้คือต้นมะขามมะขามอะไร ขามป้อม มีประโยชน์ยังไงลูกมะขามลูกไว้เจ็บแก้เจ็บคอไอ
เที่ยว
เนี่ยมะขาม ไหนชะมวงก็มีอันนี้คือชะมวงมันมีลูกกินได้นะชะมวง ชะมวง เราอันนี้ต้นยางนาครับยางนา อันนี้ก็ยางนาอันนี้ตะเคียน
ตินวัฒน์
ตะเคียนลูกตะเคียนอันนี้ต้นสักทองแล้วก็มีนี่สักทอง นี่สักทอง อันนี้พยุง อันนั้นมะ กล้วยลูกกล้วย
กล้วย วชิรยาจะได้ต้นไม้เหมือนเขาไหมวชิรยา
เดี๋ยวให้เด็กยกกองนี้ไปอยากให้เอาไป2กองนะปลูกไม่พอเหรอ แล้วค่อยเอาใหม่
ครับทางสวนเราสวนพี่มหาการก็จะ
เอากองนี้ไปเลย
มอบต้นไม้ให้กับโรงเรียนนะครับจำนวน200ต้นครับเพื่อไปปลูกไว้ที่โรงเรียนนะครับและมอบให้เด็กๆเป็นรับมอบด้วยนะครับอันนี้เป็นพิธี
ยกไปเลยลูกยกไปเลย
เล็กๆน้อยๆนะครับที่จากสวนพี่มหาการสวนพร้อมเพย์ก็ได้รับความขอบคุณจากศูนย์เพาะชำต้นไม้ภูสิงห์นะครับที่มาเอาต้นไม้ไว้ให้ได้เผื่อแผ่กับโรงเรียนด้วยนะครับ ยาวขึ้น
นี่วิธีปลูกนะครับเดี๋ยวจะบอกให้เด็กก่อนเนาะเดี๋ยวเด็กไม่รู้น่ะกรรไกรตัดเพราะอะไรรากมันงอใช่ไหม รากมันงอเนี่ย เราตัดออกปั๊บไอ้นี่ไม่ต้องไปเกะออกหรอกพอเดี๋ยวมันดินไปแตกปล่อยนั่นเลยเพราะ เขาทำมาเรื่องของอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคือประมาณปี2 ปีมันก็ย่อยสลาย นะครับวิธีการปลูกไม่ต้องแบบเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เนี่ยเราตัดพอเราแกะออกเมื่อไหร่แล้วขยะปลิวไปเต็ม ตัดแล้ว
ตุ้มแตกด้วย
ถุงมันแตกทำให้รากมันแตกออกจากดิน
เขาให้ทำอะไร
โอกาสรอดมีน้อยแต่นี่โอกาสรอดมันแทบ
โอทำอะไร
90% เลย
โอเขาทำอะไร โอคงไม่ได้
ครับหลังจากเดินชมสวนเสร็จก็พาเด็กๆรับต้นไม้นะครับก็คณะครูรับต้นไม้ไปปลูกที่โรงเรียนด้วยนะครับก็ขอขอบคุณคณะครูโรงเรียนบ้านใจดีแล้วก็ขอบคุณสวนพร้อมเพย์ พี่มหาการกูปีนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์กับเด็กๆที่ งานวันนี้สนุกรื่นเริงมากเลยนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์กับช่องสันดาวเทียมนะครับสวัสดีครับ
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล
เดี๋ยวคุณจะพาไปดูต้นมัน
สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน
ว่า ต้นมันเป็นแบบ สีม่วงเขาบอกว่ามันไม่เผ็ด
คนสร้างงาน
ก็เลย ไม่อยากจะเชื่อ
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยว
ก็เลยจะลองกินดูว่ามันเผ็ดจริงไหม
ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา
กินอะไรได้
เมื่อตอนที่เป็นอะไรนี่ใหม่ๆมันอยู่ประมา
แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน
ณเท่าไหร่นะ 3,200นะกิโล ราคา
ไม่เผ็ดครับ
เพื่อฟ้าดิน
ไม่เผ็ดจริงๆ
อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย
เห็นไหมครับอาจารย์ พอกินได้
เด็กๆใครอยากลองบ้างนี่
เพื่อฟ้าดิน
ลอง
ของลูกหลานไทย เพื่อฟ้าดิน
เดี๋ยวเราบอกเลย
ไหนกินให้ดูหน่อยเป็นไงไหนให้กิน
ของคนไทย
ไหนดูดิ เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม กินดู